นะ เป็นจั่งใดเนาะ อาการเพิ่นคือ หน้าเหงาเศร้าหงอยแท้เด้นี่เป็นจั่งใดเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ บ่เสียงพี่น้องเนาะมาฮอดนานาลานมุกดาหารแล้วพี่น้องจะเดินทางไป คลินิกหรือว่าโรงพยาบาลอินเตอร์เนชั่นแนลเนาะที่ทางท่านหมอเพิ่นได้นัดหมาย ทางแม่น้องเปลวนี่แหละพี่น้องถือว่าเป็นวันเสาร์หรือว่าวันที่ 20 นี่แหละเนาะเดือนนี้แหละ ไปตรวจเบิ่งนำกันอีกรอบหนึงสำหรับทางคอ ว่าไทรอยด์นี่ได้กลับมาบ่หรือว่าจังใดไปอัปเดตเบิ่งนำกันอีกรอบหนึงเนาะ หน่อยฮะมาก็ จะนั่งรถสามล้อไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศเนาะเพราะว่าเฮามาล่าสุดนั่นอันน่ะเหมารถไปรถ มันอยากแพงพี่น้องเอ้ยเนาะรอบที่แล้วนะ ค่อนข้างสูงการใช้จ่ายก็สูงก็ได้มารอบนี้ ไปสามล้อสามมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางไปครับไปชมเบิ่งนำกันเดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมจังใดความรู้เดี๋ยวพี่เชียงจะแจ้งให้ทราบนำกันเนาะในการเดินทางมาครั้งนี้พี่น้องอันนี้สามล้อเนาะอันทางน้องๆเพิ่นก็ไปนำกัน ไปเด้อขึ้นก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้าไปนะ ว่าอยากเข้ากล้อง
อ๋อเอ้าบาดนี้เนาะ <laughs> ไปเนาะ
ไปบขสเก็บคนละ 100แต่ว่าไปอินเตอร์คนละ150
สามสี่ห้าคนเนาะ สายจวดเนาะนี่ <laughs> โอ้ ฮะเนาะ พี่น้อยมาต่อกันเนาะตอนนี้ก็ มาส่งทางน้องๆเพิ่นอยู่บขสมุกดาหารพี่น้อยเดี๋ยวลงก่อน โอ้ เนาะ
ไอ้เติบ ลงเลยบ่นักบ่น่ะ
นี่มาส่งเพิ่นนี่เดี๋ยวไปแจ้งกับทางแม่น้องเปลวก็สิ ไปเฮานาของ หมออินเตอร์พี่น้อย นี่แหละเนาะ
ต้องไปนี่
บขส
โอ้ถือเบียร์มาเลยวะ
โธ่
ถือเบียร์แล้ว
Action
พูดอร่อยครับ
แม่นบ่คิดบ่
ไปบนด้วย
ไปบนของบ่อย
โอ้ว่าติมพี่น้องเอ้ย
กูแหละสาวเลยคือ
คักแล้วนะ
หรือจะเอากรุงเทพบ่ กรุงเทพไปอ้ายเราพาไปสองคนทำไม
มาพี่กรุงเทพมา เสื้อแดง
แม่นสองคน
อันนี้ก็แม่นบ่อันนี้ไปไส
ไอ้อันบ่สิไปโรงพยาบาล
ไปที่กี่รอบไป
ไปตรวจสุขภาพนี่แหละมี
จับคน อ๋อแล้วใจขึ้นนี่
เลย
นั่งบ่แสดงนั่งบ่ได้
<laughs> บ่ถ่ายคลิปเด้
คนรอบ่
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ฮัลโหล
<laughs> เป็นสามล้อเนาะครับเนาะ
สามล้อครับบริการ
โอ้ครับผมบริการ
ไอ้เตื้อพี่ไอ้บ่ได้เอาเงินครับ
ถึงที่เนาะ ตามที่ต้องการพี่น้องเอ้ยไปก็ได้พอเด้อ
หนุ่มรูปหล่อนิสัยดี
เออรอได้ใส่
ครับผม <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เพิ่นไปส่งต่อบาดนี้
มาพี่ลาแดดมาที่กันอยู่ไปบ่เป็นหยังแล้ว
ครับผม โอ้เนาะสามล้อนี่ดุเดือดพี่น้องเอ้ย ไปบาดนี้เดินทางไปนำกัน นี่ก็จะเป็น สถานที่บขสเนาะที่จุด จะเดินทางไปจังหวัดใดก็ ตามที่เฮาอยากไปพี่น้องเอ้ย โอ้เป็นจั่งใดเนาะทางในบ้านมื้อนี้
หักมาได้เป็น กังวลอยู่บ่ฮู้ว่าสิกวดพ้อหยัง บ่เพิ่นนัดตามมาเรื่องตับหั้นนะ ฟังเบิ่งนำกันว่าพี่น้องให้กำลังใจแม่น้องเบลแหน่แม่น้องเบลแหน่ บ่อยากได้ยินคำว่าเป็นนั่นเป็นนี่นะ
เสียงดังๆพี่น้องไอ้ลม
โอเค
ครับพี่น้องเดี๋ยวไปต่อกันอยู่โรงพยาบาลเนาะแต่อัปเดตให้ ถามทางแม่น้องเปลวอาการเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้ลมแรง เดี๋ยวในการถาม
แม่น้องเบลนั่งไปก็บ่ได้คิดหยังหลายดอกคิดแต่ว่าได้ปวดท้อหยัง
ภารกิจ พี่น้อง
กังวลอยู่
โอเคพี่น้องเดี๋ยวไป เนาะเราจะ นะ ฮอดเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเนาะ โรงพยาบาลมุกดาหารอินเตอร์เนชั่นแนล ดูอ่ะเดี๋ยวจอดนี่ก็ได้ครับเดี๋ยวย่างลงไปก็ได้ มาบัดนี้จ่ายค่าเสียหายเพิ่นเท่าไหร่เนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย
น่าพูดอร่อยนะ
คนละ100 บาทโอ้ธรรมดาแซ่พี่น้องเอ้ย จากอันน่ะหม่องลานมาพี่นี่จักกิโลมา
ประมาณ12 กิโล
12 กิโล
13 กิโลประมาณ
12 13เนาะโอ้ไกลเติบเด้นี่เนาะ
โดยประมาณ ครับ
ครับขอบคุณเด้อพี่
ครับผม
อ่ะบัดนี้ลงมาเฮาไปหากินข้าวก่อนได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ข้าวเช้าเนาะยังบ่ทันได้กินอยู่ อ่ะบัดนี้เดี๋ยวมาพี่ก่อนเนาะ
ฮะ เห็นว่าแม่น้องเปลอยากไปเจาะเลือดก่อนอะไรประมาณนะ
ผมกินข้าวก่อนบ่ ฮะ
แต่ว่าเจาะเลือดบ่ต้องกินข้าวอะไรประมาณ
แม่นบ่ อ๋ออันนี้ได้สบายนี่
เพราะว่าเวลาเจาะเลือดเพิ่นสิบ่ให้กินข้าวอะไรประมาณนี้
เร็วๆ
หากก็ยังบ่รู้เนาะบ่ได้ถามหมอเพิ่น แต่ปกติเขาเจาะเลือดเพิ่นสิบ่ให้กินข้าวอะไรประมาณนะ
ประมาณนี้บ่
แม่น
ฮะเดี๋ยวเอาจังใดก็ขึ้นไปเจาะแล้วจังค่อยว่ากันเนาะ
แม่น
แต่ว่าข้าวเช้ายังบ่ทันได้กิน
นี่ <laughs> สำรอง
ขนมสำรองก่อน
<laughs>
อันเดี๋ยว ถามอาการก่อนก่อนจะขึ้นไปแล้วจังลงมาจังถามอีกรอบนึงเนาะ
โดย
เป็นนี่ได้อาการตอนนี้บอกพี่น้องก่อน
ตอนนี้บ่
เดินทางมาทางนี้
รู้สึกเจ็บแถวนี้ไหม
เจ็บช่วงบ่
เพิ่นว่าหม้องตับบ่หม้องนี้
เจ็บน่าจะเกี่ยวกับตับอีกแล้วนี่เนาะ
เพราะว่าหมอเพิ่นก็นัดมาให้เบิ่งตับเดะ
แต่ว่ายังเจ็บ
แม่นมันนั่งมาสามรอบมันเจ็บหุ่มๆ
ขับรถอีตุกๆมานี่ก็เจ็บบ่
แม่น เจ็บหุ่มๆๆขึ้นอยู่หั้นก็ได้ ว่าหมอเพิ่นตามนี่คือตามเบิ่งตับเพราะว่าตอนเราตรวจตอนนั้นน่ะมันมีตับขึ้น
อ๋อคือตรวจล่าสุดนั่น มันทานยาหลายเนาะเอาง่ายๆซะมัน
จักบ่รู้เพิ่นหาสาเหตุบ่ได้ก็ดมมือไผบ่ได้หั้น
เกี่ยว กับตับ
แม่น ไทรอยด์น่ะสงบอยู่แต่บัดนี้หมอเพิ่นอยากตามเรื่องตับ
ทางท่านหมอเพิ่นติดตามเรื่องตับเนาะมื้อนี้นะเพราะว่าตับอักเสบแล้วก็
แม่น
เวลา
เราก็ย้านเนาะย้านตับแข็งตับหยังไป
เจ็บ
ให้เพิ่นมาตรวจอีก
ตอนนี้นี่ในร่างกายมีแค่อาการอันนี้อย่างเดียว
แม่น
อ๋อไปซะพี่น้อยมีแต่ว่าขึ้นไปตรวจเบิ่งนำกันอีกรอบนึงแล้วก็จังมาสรุปผล เนาะแล้วก็จังได้ไปกินข้าวแล้วก็สิได้เดินทางกลับบ้านนำกันมื้อนี้ ฮะพี่น้องเนาะผ่านไปเวลาก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนั่นละพี่น้องเอ้ย พอดีไปเชียงออกมาข้างนอกก่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้างในก็ นั่งหลายก็ง่วงนอนพี่น้องเอ้ยตากแอร์ ว้าโธ่เนาะทางแม่น้องเปลวน่าจะมาได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะอาการเพิ่นคือ หน้าเหงาเศร้าง้อยแท้เด้นี่เป็นจั่งใดเนาะ
สาวน้อยบ่ดีใจเลยเด้
อ่ะ เปิดไมค์ก่อนพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะคือ หน้า ยิ้มแย้มแจ่มใสดู
ก็ ปกติแล้ว
ปกติแล้วนี่คือแนวใดนี่
คือดีขึ้น ผลเลือดดี
อ๋อ
ทางตับก็ ปกติแล้ว
เอ้าคือว่าเจ็บที่เจ็บนี่เกี่ยวกับอิหยังซั่น
เพิ่นว่าท้องมันตึง
บ่ท้องอิหยังนะ
<chuckles> ลมตีหยังอย่างเพิ่นบ่รู้เพิ่นล่ะ แล้วท้องเวลาท้องมันตึงแล้วก็อันนี้เพิ่นอันนี้ก็
อ๋อ
ยา ยากระเพาะ <chuckles>
ท้องตึงแล้วก็ได้อันน่ะเจ็บหม้อง
เออ แม่น
ช่วงนำบ่เพิ่นว่านะ
ก็สิเว้าว่าว่างบ่
อ๋อม้ามท้อง
ม้ามบ่ <coughs>
อืม
เพิ่นว่าตับนั่นก็ดีขึ้นแล้วไทรอยด์ก็ดีขึ้นแล้ว <coughs> โทษเด้อพ่อแม่พี่น้อง <coughs>
นี่น้ำนี่ กินน้ำก่อนก็ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าจั่งใดเพิ่นให้กิน
แม่น้องเปลวได้ยินแม่น้องเปลวได้ยินหมอว่าที่นั่นโอ๊ยโล่งใจเลยพ่อแม่พี่น้อง เคยถามหมอว่าบ่ต้องมาแล้วบ่หมอว่าบ่ต้องมาแล้ว
และทางไทรอยด์นี่ก็บ่ได้มีเนาะ อืม
ไทรอยด์ก็ดีขึ้นหลาย บ่ได้มีหยังเลยมื้อนี้
อ่า
ถือว่า จบ
จบบัดนี้เนาะทั้งอันเพิ่นให้ยามากินแบบใดนี่
ร่างกาย อ๋ออันนี้นะแม่น้องเปลวว่าแม่น้องเปลวเจ็บแถวนี้แบบนี้ท่านหมอเพิ่นก็เลย ยาไอ้พวกกระเพาะ คือเนี่ยมันเป็นกระเพาะเนี่ยมันโนนมันเสียบอะไรประมาณนี้นะ
อ๋อ
กับ
เวลาเจ็บแล้วจึงกินจะบ่หรือว่าเพิ่นให้กิน
แม่น อันนี้นะเวลาท้องตึงส่วนท้องตึงมันก็สิอาจจะเจ็บก็ได้ เพิ่นก็เลยมาให้กินถ้าบ่เจ็บก็บ่กิน
อ๋อมีจักแบบอันนี้น่ะ
สองแบบอันนี้ยากระเพาะอันนี้ยาแบบเวลาท้องตึง
อื
มันตึงแล้วมันสิเจ็บอะไรประมาณนี้นะว่าบ่จักคือกันแม่น้องเปลวก็ได้น้องเปลวก็บ่ได้ค่อยถามหมอดอก
ม คันสิว่าถ้าทานยาไปแล้วก็สิ จากหม้องตึงมันก็สิคลี่คลายประมาณนี้เนาะ
แม่น แม่น
อ๋อ
และเจ้ามักเป็นกระเพาะอยู่นี่เด้ <chuckles>
อ๋อบ่เว้าคันกระเพาะน่ะเอาไว้ที่รถให้ไปเสี่ยงก็ได้
เลย
ดีคือกันกำลังต้องการอยู่
<chuckles>
เวลากินข้าวบ่ตรงเวลา
เลย
มักเป็น
ตอนแรกแม่น้องเปลวกังวลอยู่โอ้ยย้านได้มาเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย้านแบบว่าเออตับอักเสบยังบ่หายเด้ออะไรประมาณย้านได้ยินแบบนี้นะแต่ได้ยินหมอว่าดีขึ้นหลายตับก็ปกติแล้ว ก็เลย <chuckles>
อืมแม่นบ่ล่ะเอาดีๆเดะบ่แม่นเมื่อบัดนอนคดงอดอยู่ข้อยก็บ่ <laughs>
<chuckles> อ๋อท่านหมอเพิ่นยืนยันแล้วเนาะ สำหรับผลเลือดอะดีหลาย
อื ม
ไทรอยด์นี่ก็ ดีไทรอยด์ก็หายแล้วคันสิว่าหายขาดก็บ่ได้เนาะแต่ว่าสงบหั้นล่ะ
เนาะ
ถือว่าบ่ได้มาบัด
บัดนี้บ่ได้มีถัดไปบัดนี้เนาะนอกจากเกิดกรณีในการฉุกเฉินเนี่ยจังมา
บ่ แม่น
คือตามที่อันนั้นนี่บ่มีแล้วบัดนี้นะ
บ่มีหมอบ่ได้นัดแล้ว
อ๋อ
คือว่ามันบ่ได้มีหยังต้องตามแล้ว
อืมนะโอเคได้ซะเนาะ
มารอบนี้ก็ เสียไปอยู่1,360 บาท
1,360 บาท
แม่น
แสดงว่ารอบนี้นี่บ่หนักกว่ารอบหน้าเนาะรอบแรก
รอบแรกเราตรวจหลายอย่างเด้
เออมันมีหลายอย่างเนาะ
แม่น ตรวจ3อย่างพู้นตอนนั้นน่ะ ก็เลยแพงแหน่
อืม
รอบนี้ก็
โดยๆ
เสียมันไปนิดหนึ่ง <chuckles>
อื ม
ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
เอออะถือว่าเดินทางมามื้อนี้ก็มานำกันสองคนทั้ง
โอ๊ยโทรนำอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหั้นก็ได้ <chuckles>
บ่ได้มาซ้ำเนาะเพราะว่า บ่ได้บอกซ้ำใด
บ่ <chuckles>
ถ้าบอกนี่ก็สิยากอีกเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าต้องเหมารถส่วนตัวมีก็เลยเอามารอบนี้มานำกันสองคนก็ได้แบบ นั่งรถอีตุ๊กๆมา
แม่น
ชมบรรยากาศเบิ่งนำกัน
เดี๋ยวเมื่อนี่ไอ้วิวสิลงทัวร์เจ้าถ้าเบิ่งหั้นน่ะ
<laughs>
<chuckles> เตรียมตัวโลดเจ้า
เออ
ไปปะเราบ่ได้หั้นน่ะ
ก็บ่บอกได้บ่ต้องบอกก็ได้
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วล่ะ
รู้แล้วบ่
รู้แล้วโทรนำอยู่เนี่ย
อ๋ออ้าวสบาย
เอื้อยมันโทรมา3สาย4สายแต่มันบ่มีสัญญาณ
พี่เปลวเนาะ
แม่น เพิ่นรู้แล้วล่ะเตรียมตัวค้ำแอวใส่โลดได้หั้นน่ะ
อืม
<chuckles>
<laughs> หยุดคือบ่บอกสิว่าเด้เนาะ
เออสิละ ชี้หน้าแม่แล้วนะให้พี่น้องเอ้ยเว้าอยู่หั้นหน้าเพิ่นก็สิตึงๆดอกหน้าเพิ่นก็ได้ หน้าป้อมๆ
สาวน้อยสองเนาะบ่ได้มานำ ล่าสุดอันมานำอยู่มาแล้วก็
แม่น
บ่ได้ไปทางใดไปเที่ยววิกซีรอบ อ่าประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็พากันกลับ
แม่นเที่ยวก็พาเพิ่นเที่ยวซี้ดอกของก็มีแต่แนวแพง
อืม
พาลูกเที่ยวซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อหยังเงินบ่มี
พาเลาะซื่อๆดอกเนาะ
แม่นพอได้จ่ายค่ายามื้อนั้นก็ได้
อืม
ปะมื้อนี้เราก็พู้นแหละ ฝากท้องนำก๋วยเตี๋ยวร้านเก่าพู้นแหละ
ป๊อไกลส่ำสิย่างไปได้บ่
ไกลบ่ จั่งว่าแหล้วบ่ได้มีรถบ่
มีแต่ย่างไปออกไปนี่นะคันว่ามีรถก็มีร้านใดก็
แวะหั้น
แวะหั้นได้เลยกินแล้วก็แม่นเดินทางกลับ
ไปซะ
เนาะ เออ
โดย
อันน่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเนาะบ่เชียงได้ กล่าวบอกแล้วตั้งแต่อั่นตอนขึ้นรถมา ที่ก่อนในงานโตในการเดินทางนี่เพื่อแบ่งปันความรู้ให้พี่น้อง ในการเดินทางมาครั้งนี้นำเนาะ
โดย
อันที่เราเฮ็ดหนังสือแบบเพิ่นฮ้องบัตรขาวแม่นบ่
บัตรขาว
บัตรขาวนี่แบบชั่วคราวเนาะ
ชั่วคราว
ชั่วคราวอยู่ในเฉพาะเขตมุกดาหาร
มื้อนี้ในมื้อนี้
มื้อนี้แม่นบ่
แม่น
อ๋อมื้อนี้มื้อเดียวบ่
แม่นสมมุติเราสิอยู่อีกเราก็ต้องไปจ้ำตาเขามาใหม่อีก
อ๋อจั่งกลับไปจ้ำแล้วขอเพิ่มอีกแบบนี้เนาะ
แม่น แม่น
อ๋อ คือว่าบัตรขาวนี่อยู่ในเฉพาะในเขตจังหวัดมุกดาหารออกจากเขตต่างจังหวัดหรือว่าออกไปจาก
แม่น โดย
กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดจั่งซี้ก็
บ่ได้แหล้วเนาะไกลโพด <chuckles>
บ่ได้อีก เพราะว่ามันเขตกำหนดเพิ่นอยู่ในเฉพาะเขตนี้เนาะ
โดย
เพิ่น
ถึงจะไปไกลได้แต่ก็ต้องกลับเมือให้ทันมื้อนี้ ถ้าว่าอยู่เลยหั้นก็บ่ได้อีก
บ่แต่ว่าในใบนั้นตามบ่เชียงงานเพิ่นนี่เพิ่นว่าเฉพาะในเขตมุกดาหารเดะ
อ๋อเนาะ
ถ้าออกจากเขตจากมุกดาหารไปคือกาฬสินธุ์จั่งซี้ก็ถ้าพบเจ้าหน้าที่หยังเพิ่นก็ตรวจก็เพิ่นก็สิปรับไหม
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
ประมาณนี้เพราะว่าเพิ่นสิอยู่ในเขตวงกลมที่เพิ่นกำหนดไว้จั่งซี้นะ
โดย
อา
แล้วมันก็มีสองแบบเนาะ มันก็สิมีแบบเล่มสีเขียวให้พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
อันนั้นน่ะ นั่นก็จักสิอยู่ใช่ไหมน้องเปลวก็บ่ได้เนาะแต่มันมีสองแบบให้
มีสองแบบ
แม่น
แบบเล่มน่ะเพิ่นเฮ็ดมาแบบพกพาง่าย
แม่น
มารอบใดก็จ้ำอยู่ในหั้นเลยมันสิเป็นแบบคือ
มันสิจ้ำคือพาสปอร์ต
จ้ำคือพาสปอร์ตก็แค่รองจากพาสปอร์ต
โดย
เนาะ เออประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วอัน การใช้จ่ายนี่ก็ ถ้าเราบ่มีรูปมีหยังก็เพิ่นก็ถ่ายให้แต่ว่า
ถ่ายให้
เรามาเอาง่ายๆซะเรามาเดินทางมามื้อนี้นี่รวมเบ็ดเสร็จเบิดเลย ต่อคนนี่แสนเท่าใดนะ
ไอ้คนละ
130,000บ่
200ถ้าเป็นเงินไอ้30บาทนี่มันเท่าไหร่ล่ะ คนละ25บ่25บาทบ่ ก็ประมาณนี้เนาะ
มันยัง25บาทเจ้า
เอ้า20บาทก็เป็น10,000แม่นบ่
บ่ตีวงกลมเลยก็ได้พี่น้องจั่งบ่งง
ตีวงกลมเป็นเงินกีบเนาะ260,000ให้พี่น้องเอ้ย
ต่อคน
ต่อคนคนละ130,000
คนละ130,000กีบ
ทั้งถ่ายรูป
ประมาณ230บาทเอาง่ายๆตีไปประมาณนี้ก็ได้หรือว่า220บาทเงินไทย
ตีแบบนี้
เอาวงกลมเลย
ตีแบบคำว่าตีเป็นเงินไทยนี่ก็พู้นแหล้ว ร้อยละหกเอ้ย260
บ่ฮอดดอก
เงินขึ้นบ่
มันขึ้นได้ประมาณ 220 30นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ถ้าเงินขึ้นน่ะบ่ฮอด อา
ประมาณนี้เนาะคือรวมเป็นเสร็จหมดเลยแต่ว่าในการเดินทางมาเนี่ยเราเป็นหนังสือนี่ต้องมี หนังสือยืนยันคือสำมะโนครัวตัวเลข
โดย
ที่ถูกต้อง
ถ้าว่ามีรูปมาก็บ่เสียส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตามกฎหมาย ถ้าเราเอารูปมาก็เพิ่นก็สิลดจากอีกราคาหนึ่ง
แม่น
ในการเดินทางบัตรขาว
แม่น
เนาะแล้วก็ที่สองมาก็ เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นแจกใบบาร์โคด ใบบาร์โคดสแกน
ปกติแล้วว่า
บ่อันนี้บางเทื่อกับพี่น้องยังบ่ทันได้รู้เลยในการเดินทางแต่บ่เชียงยังหากะพุ่งเจอครั้งแรกนี่
อ๋อโดยๆๆ
บาร์โคดนี้คือขามาฝั่งบ้านเฮาเนี่ยเพิ่นสิเอาให้คนละใบ
แม่นๆ
และขากลับนี่ตัวนี้เฮาต้องเก็บไว้สำคัญที่สุดเลยห้ามเหียเพิ่นว่า
ห้ามถิ้ม
ห้ามทิ่มแล้วก็ห้ามหายอีกละถ้าหายในเกิดกรณีหายนี่กลับไปฝั่งนี่มันสิ
โดย เก็บอีก
ยากอีก
<chuckles>
มันสิเสียเงินเพิ่มอีกจังซี่นะเพิ่นก็สิตรวจสอบว่า
แม่น
ในการเดินทางนี่มาแต่ไสอยู่ไสอีกมันก็สิยากอีกเพราะฉะนั้นบาร์โคดหรือว่าไอ้คิวตัวนี้เนี่ยสำคัญที่สุดในการเดินทางเนี่ยมันสิมีตู้เวลาเราไปสแกนปึ๊กแล้วก็เพิ่นก็สิ ให้เราย่างข้ามเลยจังซี่นะ
โดย
ถือว่าเป็นทันสมัยอีกแบบหนึ่งเนาะ พี่น้องเอ้ยอ่ะก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยแบ่งปันความรู้นำกันเนาะในการเดินทางทางบ่เชียงเนี่ยทางแม่น้องเปียวเดินทางมาหาหมอเนาะถือว่าโอเคแล้วบัดนี้
โดย โอเคแล้วให้พี่น้องเอ้ยร่างกายก็สมบูรณ์ดี
อืม อืม
บ่ได้มีหยังบัดนี้
โดย
ก็ดีใจอยู่ให้พี่น้องเอ้ยมีแรงแล้วล่ะบัดนี้ <chuckles> คิดกังวลอยู่เนาะ
โดย ไปซะเนาะมีแต่ว่าก็
ไป ไปหากินข้าวก่อนบัดนี้
เดินทางไปกินข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ มีแต่ว่ากะบ่เชียงสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกับแม่น้องเปียวกินข้าวแล้วก็สิเดินทางกลับ เมื่อต่อเบิ่งทางสาวทางลูกทางแฟนบ่ดีต่อก็อีกรุ่นนำกันอีกอันนี้ก็เนาะ
เออเมื่อคืนนี่ก็นอนเผากันเมื่อคืนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ป๊าพี่น้องเอ้ยนอนจนฮอดตี
ทั้ง
นั่งเฝ้าคุยกันตี3ตี4
ทั้ง ว่าไปหาหมอสาวก็ยังบ่อยากไป
อันนี้ทางผู้เพิ่น
ผู้เพิ่นจะคลอดน่ะบ่ไป
จะคลอดเพิ่นบ่อยากไป เพิ่นว่ารอมันก่อน
เพิ่นรู้ในตัวเพิ่นเองว่ามันเจ็บบ่สมควรจะไปหาหมออะไรประมาณนี้นะ
อ๋อง่ายๆครับเพิ่น
เพราะว่าเจ็บแล้วก็บัดนี้น่ะเจ็บแล้วบัดนี้มันก็สิยาวเลยกว่าสิมาเจ็บอีกรอบน่ะ
ความรู้สึกบ่
นอนไล่อะส่ำ <chuckles> เพิ่นนอนเมื่อคืนนี่แหมพี่น้องเอ้ยนอนเช้าแจ้งคือกัน
เออก็หนึ่งมาปัจจัยในตอนนี้นั่นทางพี่น้อง ที่เป็นห่วงเป็นใยที่ให้กำลังใจนั่นหนึ่งมา
ก็ แม่น
ไปหาหมออย่างเดียวเลยเพิ่นว่า เนาะ
แม่นก็มันโดนดีๆก็สิบังคับให้ไปหาหมอนะแม่นพี่น้องไปบ่ไปก็สิให้ไปนะเพราะว่า
แม่น จำเป็นเนาะ
น้ำคร่ำมันก็เริ่มซึมออกแล้ว
อืม แม่น
แต่บัดนี้คนน้อยก็ยังดิ้นอยู่ตอนนี้ก็หา มันน่ะแปลกเนาะเจ็บท้องปกติก็คนเราเจ็บท้องมันก็ออกแล้วป่านนี้
เพิ่นฮ้องเจ็บท้องหัวสาวแบบนี้บ่
บ่มันบ่ค่อยมีหรอก
บางคนก็บ่คือกันบ่
อันนี้สาวมันสิเข้า2ทิศแล้วเดะ
อ๋อที่อาการแบบนี้เนาะ
อันเพิ่นเจ็บแบบนี้น่ะ แม่นบัดไอ้หัวสาวบางคนก็เจ็บอยู่2มื้อ มื้อที่3ก็ออกซี้อันนี้มันบ่แม่น <chuckles>
อ๋อ
ที่ใดของเพิ่นก็บ่รู้
เนาะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ อ่ะจั่งใดก็ลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเดี๋ยวกลับเมือแล้วจั่งคุยกันใหม่กับทางบ่ดีเนาะกับแฟนเพิ่น
โดย
ผู้เป็นพ่อนี่แหละที่สำคัญที่สุดให้คำตอบกับ FC ว่าจะเอาจั่งใดไปต่อบัดนี้เพราะว่ามันก็เป็นอาทิตย์ ปลายหนึ่งมาน้ำค่ำก็แตกแหละก็ถือ
มันบ่ทันได้แตกบ่ทันแตก <chuckles>
บ่ทันแตกเนาะถือว่าเป็นแบบว่า ก็มีสัญญาณนั่นแหละ
แม่นมันก็เด็กน้อยลงต่ำแรง
อืม เด็กน้อยลงต่ำแต
แต่ว่าเมื่อจะบ่ได้แล้วบ่จัก
่
<chuckles>
ก็สาธุแล้วพี่น้องแต่คันได้งานอีกดอกก็เนาะเมื่อเบิ่งนำกัน
เมื่อจะเห็นหน้าหลานแล้ว <chuckles>
อัปเดต <laughs> ตื่นเต้นในบ่เชียงกับพี่น้องมาเมื่อคืนนี่ก็บุกมาก็ฟ้าฝนตกตกค่ำกลางคืนมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนำกันกันลุ้นนำกัน
เออ
สรุปก็ ยังบ่นี่อยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นน้ำคร่ำซึมแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่เจ็บ
อืม
เพิ่นบ่เจ็บที่
อื
ก็เลยบ่
ม
มีมันบ่มีฮอดแบบว่าวิธีจะให้เบ่งนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ไปเดี๋ยวมาลุ้นนำกันจักมื้อใดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นมื้อนี้ก็มื้ออื่น <chuckles> มื้ออื่นก็มื้อฮื้อ นับมื้อกันไปซี้
แม่นหลักๆนี่แต่ว่าถ้าอาการจั่งซี้นี่ไว้ถึงนี่ จักจั่งใดเนาะ
แต่ก็เสี่ยงอยู่แบบ
ต้องถาม ทางบอดี้เบิ่งบัดนี้ว่าจะเอาจั่งใด เป็นก็ต้องคุยกันให้แน่100%จั่งไปโรงหมอเลย
บางทีสาวเลาบ่อยากบอกได้ว่าเลาเจ็บเลาบ่อยากไปโรงหมอ ทางสาวนั่น
ผู้เป็นเนาะเอาง่ายๆซะแฟนบอดี้นี่
เพิ่นบ่อยากไป
บ่อยากไปโรงหมอพี่น้อง
แม่นเพิ่นอยากแบบว่าให้มันเจ็บชัวร์ๆแบบ
อยากคลอด หรือว่าอยากคลอดธรรมชาติแล้วก็ เอาง่ายๆซะก็แบบว่าการเจ็บนี่ยังบ่
ยังบ่ปานใดก็เลยบ่อยากไป
ปานใด
ไปก็ย้านนอนเก้อซื่อๆหั้นน่ะก็เลยบ่อยากไป
โดย
ไปคอยติดตามไปนำกันแม่พี่น้องเอ้ย
มาซะเนาะพี่น้องเอ้ย ติดตามนำกัน
โดย <laughs> รอลุ้นนำกันอีกว่าสิเป็นหญิงหรือชาย
<laughs> โดยๆอะมามื้อนี้ก็ <laughs> อันนี้นี่บ่เสียงทายคนเดียวว่าผู้ชาย
ผู้ชายใช่บ่ข้อย
จักผิดจักถูกแต่ว่าในคำตอบยังยืนยันว่าผู้ชาย
ว่าผู้หญิงได้ข้อยน่ะ ท้องเลาเหมือนข้อยท้องน้องเบลเลย
ก็บ่เป็นหยัง
เวลาเพิ่นขึ้นน่ะเหมือนกันเลย
<laughs> ยิงก็ดีชายก็ดีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าในการเฮาทายกันเล่นซื่อๆดอกเนาะ
โดย
ไปถือว่าภารกิจใหม่เดินทางมามื้อนี้ก็
ค่ะ
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ก็ สิไปกินข้าวก็เดินทางกลับมานี่พี่น้องเอ้ย ฮะซะเนาะเดี๋ยวลาพ่อแม่พี่น้องก่อนเนาะ
โดย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ให้กำลังใจแม่น้องเปลมาตลอดเนาะตอนนี้แม่น้องเปลก็สิเดินทางกลับแล้วสบายดีบ๊ายบาย
พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย ได้ ตรวจกับในช่วงเวลาตอนนี้ก็เพื่อแล้วก็ประมาณบ่ายโมงเนาะบ่ายโมงปลายๆเพื่อกินข้าวกินน้ำ2 โมงเดินทาง3 โมงฮอดบ้าน3 โมงครึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮะสำหรับคลิปนี้กะพี่น้องเนาะผู้เชียงพี่น้องต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องที่ส่ง แรงกำลังใจให้ตลอดมาพี่น้องเอ้ย ในกะสิได้ ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ FC พ่อแม่พี่น้องทางมุกดาหารเฮาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ทางในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับชมพี่น้องเอ้ย ไปเด้อพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี